สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่เนาะ ต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับช่องบุญนกเขาใหญ่สาย 2นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาอาจารย์ทุกท่านมาชม นกคูอ่างนะครับ สูงสุดถึง 7 คำนะครับตัวนี้ครับ ของดีนะครับ แต่เลี้ยงยากนะครับ เลี้ยงยากยังไงนะครับ เป็นแบบไหนเนาะเดี๋ยวผมจะ วันนี้ก็จะมาพูดคุยให้อาจารย์ทุกท่าน ได้ ฟังได้รับชมกันนะครับ คือนกตัวนี้นะครับ เป็นนกอาจารย์ทางบางบอนนะครับ เอามาให้ผมเลี้ยงผมชำนะครับ ก็คืออาจารย์ก็บอกเบื้องต้นอยู่แล้วครับว่า เขาเป็นอย่างโน้นอย่างนี้นะผมก็ลองมาดูนะครับ ลองเลี้ยงดูเนาะลองทำวิธีของผมดูนะครับ ว่าเขาจะหายหรือเปล่านะครับ อ่างทุกยุคนะครับตัวนี้ครับเสียงเล็กนะครับ1กุกเนาะ อ่าง บางยุคนี่ถึง7คำ8คำเลยนะครับ บางยุคก็5บ้างนะครับ บางยุคก็3บ้างนะครับแต่อ่างทุกยุคนะครับตัวนี้ครับ นี่นะครับตัวตนของเขานะครับไม่ใช่เป็นนกดิ้นนะครับ แต่เป็นนกดันกงนะครับ <laughs> นกดิ้นกับนกดันกงนี่จะต่างกันนะครับ ถ้านกดิ้นนี่เราไปใกล้อย่างนี้มันก็จะดิ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนาะ อันนี้เขาก็ ไม่ได้ดิ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับแต่เขา ลั่นกงดันกงแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมจะ ให้อาจารย์ ทุกเล่าเรื่องของเขาให้อาจารย์ทุกท่านได้ฟังกันเนาะพูดคุยกันนะกันนะ ก็เขาก็จะเอาศพของเขานี่ลันเข้ามาในรูนี่เนาะ แล้วก็จะลันลันลันอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จะทำแบบนี้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ จะทำตลอดเลยนะครับ ตามที่ผมสังเกตนะตามที่มาอยู่กับผมเนี่ย ก็ยังไม่ถึงเดือนนะครับ ผมก็ได้ ดูในคลิปอาจารย์ได้หลายท่านเนาะ ความรู้นะครับ ผมก็มาประยุกต์ใช้นะครับเนาะ ในวิธีของผมบ้างนะครับแล้วก็วิธีของอาจารย์หลายๆท่านบ้างเนาะ หนึ่งนะครับวิธีของผมก็คือใส่กรงเล็กนะครับ นี่นะครับก็ไม่เล็กมากเนาะก็ให้เขา ขยับตัวได้นะครับ แล้วก็2นะครับก็มีผ้าคลุมนะครับนี่ครับ ก็จะคลุมเกือบหมดเลยนะครับ นี่นะครับให้ถึงตรงนี้เลยตรงประตูเนาะ ก็จะปล่อยแต่ตรงประตูนะครับ2แล้วนะครับ3นะครับก็เอาออกมา จากที่นอนเขาบ่อยๆนะครับ อาบแดด ฉีดน้ำนะครับทีนี้ครับ3แล้วนะครับ กาดแดดแล้วก็สีดน้ำเนาะ ผมจะทำแบบนั้นเกือบทุกวันนะครับ นี่นะครับเนาะผมก็ ทำได้หลายแบบนะครับ ก็กาดแดดแล้วก็สีดน้ำนะครับตอนนี้ผมก็สีดน้ำติดต่อกันมา3 วัน 4 วันแล้วนะครับ อาการก็ ถามว่าดีขึ้นไหมก็ยังนะครับ <laughs> ก็ยังรันอยู่นะครับแต่ผมก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า นกคูอ่าง ค่อนข้างหายากนะครับ ลองทำดูเนาะอาจารย์ก็คือพูดคุยกันแล้วนะครับกับเจ้าของ นกนะครับ แกก็บอกว่าถ้า ไม่ดีขึ้นเนาะก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้นะครับแต่ผมขอลองทำดูก่อนนะครับ นี่นะครับของดีก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะ เลี้ยงยากนะครับ ไม่ใช่ว่า จะได้ทุกตัวนะครับเนาะ อาจารย์หลายๆท่านเนาะเซียนใหม่มือใหม่จะเข้าใจแบบว่า แบบ นกที่เราต่อมาหรือว่านกที่เราแบ่งมาอย่างเนี้ย จะ เป็นต่อทุกตัวไม่ใช่นะครับ ก็ บางตัวก็ได้เนาะ บางตัวก็ ไม่ได้นะครับ กว่าจะไล่นกต่อเก่งๆแต่ละตัวนี่ยากนะครับ ต้อง ชำไว้ถึงปีหนึ่งเนาะ แล้วกว่า ต้องรออายุให้เขาไล่นะครับ โอเคครับก็จะมาชมตัวตนของเขาเลยนะครับนี่ครับ จะประมาณนี้นะครับตัวตนนะครับแล้วก็ ขั้นตอน สุดท้ายเนาะที่ผมทำ ก็บวชนะครับนี่นะครับถอน ขนปีกขนหางเลยนะครับ ถอน คือ ตาม ภาษานกหรือว่าเซียนเลี้ยงนกเนาะเขาก็จะ ใช้คำว่าบวชนะครับบวชก็คือ ถอนปีกถอนขนปีกถอนขนหางนะครับ ให้เขาดูนิ่งขึ้น นะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับเดี๋ยวมาลอง ลุ้นลองชมไปพร้อมๆกันนะครับว่า เจ้าอ่างนะครับใส่ชื่อเป็นเจ้าอ่างแล้วกันเนาะ เขาจะดีขึ้นไหมนะครับ เขาจะ กลับมา เป็นเหมือนนกทั่วไปหรือเปล่านะครับ มาลองลุ้นลองชม แต่ผมก็จะถ่าย ให้อาจารย์ทุกท่านได้ชมไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้นะครับ นกอ่างค่อนข้างหายากนะครับ แถวผมอยู่นี่ไม่ค่อยมีเลยนะครับ นานๆจะมาเจอทีหนึ่งนะครับ มีก็ไม่ใช่ว่าอ่างทุกยุคนะครับ แถวผมอยู่ก็จะมี หลงมาอย่างนี้คำสองคำอย่างนี้ครับ อ่างหลงเนาะเขาเรียกอ่างหลง แต่นี่อ่างทุกยุคนะครับ แต่เรื่องคารมเนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะครับ แต่คุยกับ เจ้าของ นกแล้วบอกว่ามีแต่อ่างนะ ไม่ทราบว่ามี สับอ่างนุ้นอ่างหรือเปล่านะครับ ต้องมาลุ้นมาชม กันไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเวลาเขาเล่นนะเขาจะมีสับอ่างนุ้นอ่างหรือเปล่านะครับ ถ้ามีสับอ่างนุ้นอ่างนี่ก็ถือว่าครบแล้วครับ สุดยอดแล้วนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็จะพาอาจารย์ทุกท่านมาชมของดีเนาะของดีแต่เลี้ยงยากนะครับ ก็ลองเลี้ยงดูนะครับลองเลี้ยงลองชำดูนะครับ แต่ถ้า ต้องใช้เวลานะครับของแบบนี้นะครับเนาะ หนึ่งต้องให้เวลาเขาด้วยนะครับ แล้วก็สองก็คือ เราต้อง กาดแดดแล้วก็สีดน้ำสม่ำเสมอนะครับ กาดแดดสีดน้ำสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ เอา เขาออกมา ยืดเส้นยืดสายนะครับ เกือบทุกวันเนาะย้ายจากที่นอนของเขานะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำดูนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยเขาก็จะลั่นลั่นลั่นอยู่แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ไม่ใช่ดิ้นปุ๊บพับปุ๊บพับนะครับนี่ นี่นะครับ นี่นะครับ ลองแก้ดูนะครับ ผ้าคลุมฉีดน้ำ กาดแดดนี่นะครับ แล้วก็ ใส่กรงเล็กนะครับนี่นะครับ โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับคลิปนี้ครับก็ฝากติดตามช่องบุรุษขยายสาย2ด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับ ก็จะกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม